สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill ตอนพิเศษสอนใช้กล้อง Fujifilm เอ็กซ์ เอ สาม กับผมใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนที่ เจ็ด แล้ว แล้วก็น้องสาวสวยที่อยู่ข้างๆครับผม
ค่ะคนเดิมค่ะแอร์ค่ะดุจกมลวงศ์สุวพิษค่ะ
ครับผมฮะก็น้องแอร์เราใช้กล้องเนี่ยเรียกว่า หก ตอนเนี่ยน่าจะทะลุปุโปร่งละสำหรับกล้องตัวนี้นะฮะ
อืม มา มี skill ขึ้นมาแล้วคราวนี้อยากได้เลนส์เพิ่มแล้วอะพี่ใหญ่
ใช่นะฮะหลายๆคนถามมาครับว่าเลนส์ตัวต่อไปควรจะซื้อเลนส์อะไรดี
อ่า
นะฮะหรือเลนส์ตัวที่สองเนี่ยควรจะเป็นเลนส์อะไร ต้องบอกว่าอย่างนี้ปกติเนี่ยเราจะมีเลนส์ที่มากับตัวกล้องก็คือเลนส์สิบหก
ค่ะ
ห้าสิบนะฮะ
อืม
ตัวเลขตรงนี้เนี่ยน้องแอร์มันจะเป็นตัวเลขที่เราเรียกว่าเป็นทางยาวโฟกัส
ทางยาวโฟกัสอืม
ใช่นะฮะแล้วก็ตัวเลนส์สิบหก ห้าสิบเนี่ยพอมันมีเลขสองเลขนะฮะมีสองช่วงตรงเนี้ย
ค่ะ
เราจะเรียกมันว่าเป็นเลนส์ซูม
อ่า
นะฮะทำความเข้าใจว่าเลนส์ซูมเนี่ยมันจะไม่ได้หมายถึงเลนส์ซูมที่คนทั่วๆไปเข้าใจกัน คือคนทั่วๆไปจะเข้าใจว่าไอ้เลนส์ที่ดึงไกลๆเข้ามาใกล้ๆมันจะเป็นเลนส์ซูม ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วในภาษาของการถ่ายภาพเราจะเรียกว่ามันเป็นเลนส์ telephoto แต่เลนส์ซูมเนี่ยน้องแอร์ก็คือเลนส์ที่มันมีทางยาวโฟกัสสองค่านะฮะจะเป็น สิบหก ห้าสิบ แบบนี้เราก็เรียกเลนส์ซูม หรือ เจ็ดสิบ สองร้อย ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ พวกนี้ก็คือเป็นเลนส์ซูมเหมือนกันนะฮะ
ก็คือเลือกระยะได้
ใช่นะครับแต่ว่าถามว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยบอกอะไรเรา
อืม ค่ะ
ตัวเลขตรงนี้เนี่ยจะบอกองศาการรับภาพของตัวเลนส์นะครับ อย่าง สิบหก ห้าสิบ เนี่ยนะฮะ ตัวกล้อง เอ็กซ์ เอ สาม ของเราเนี่ยจะเป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด เอ พี เอส ซี ซึ่งเซ็นเซอร์ขนาด
อืม
เอ พี เอส ซี เนี่ยจะคูณด้วย หนึ่งจุดห้า สำหรับของตัว Fujifilm นะฮะ ทางยาวโฟกัส สิบหก คูณ คูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไปเนี่ย มันก็จะได้ประมาณสักช่วง ยี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเวลาที่เราถ่ายเนี่ยเราก็จะต้องคูณตัว หนึ่งจุดห้า เข้าไปด้วยนะครับตัวทาง
เพื่อจะได้ภาพเท่าของ full frame ว่างั้นเถอะ
ใช่ คือเราจะได้คุยกันง่าย
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะคุยกันไม่ถูกเทียบสเกลของ
เออเดี๋ยวงงค่ะ
ตัวทางยาวโฟกัสกันไม่ถูกนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ตัวทางยาวโฟกัสเนี่ยวิธีคิดง่ายๆเลยคือเลขยิ่งน้อยเท่าไหร่ องศาการรับภาพจะยิ่งกว้าง
เลขน้อยก็ภาพกว้างมาก
นะฮะ ใช่ องศาการรับภาพกว้างมากก็จะเอาไว้ถ่ายพวกถ่ายวิว
อืม
ถ่ายภูเขา
ค่ะ
ถ่ายทิวทัศน์อะไรพวกนี้นะครับ ในขณะที่ว่าถ้าเลขทางยาวโฟกัสสูงๆ เยอะๆ ตัวเลขมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งดึงจากไกลเข้ามาใกล้มากขึ้นนะครับ ที่เราเข้าใจกันว่ามันเป็น
เข้าใจว่าซูมอืม
ใช่แต่จริงๆ มันคือเลนส์ telephoto นะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างพวกเลนส์ถ่ายกีฬาอย่าง ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แบบเนี้ยนะฮะ เวลาที่เราถ่ายเนี่ยมันก็สามารถที่จะดึงไกลๆเนี่ยเข้ามาใกล้ มันก็เหมาะเอาไว้ถ่ายพวกกีฬาถ่าย
อืม
action อะไรพวกนี้
ถ่ายนกถ่ายอะไรอย่างนี้
ใช่นะครับ อันนั้นเนี่ยก็คือเลขทางยาวโฟกัส
ค่ะ
ทีนี้พี่ใหญ่บอกว่ามันมีเลนส์ที่เป็นเลขสองทางยาวโฟกัส นะฮะอย่างตัวเนี้ยสิบหกห้าสิบ
อ่าสิบหกห้าศูนย์
แต่เรายังมีเลนส์อีกแบบหนึ่งนะที่
ค่ะ
มีค่าทางยาวโฟกัสเดียวอย่างเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ นะครับ สามสิบห้า f หนึ่งจุดสี่ เลข สามสิบห้าเนี่ยมันคือเลขเดียว นะครับมันก็เลยเรียกว่าเป็นเลนส์
อ่า
fix นะฮะทำความเข้าใจก็คือไอ้นี่เลนส์ fix นะครับเลขเดียว
เลขเดียว
ไอ้นี่หมุนซูมได้นะครับก็คือเลนส์ซูมมีสองทางยาวโฟกัสนะฮะอย่างตัวนี้ก็จะเป็น สิบหกถึงห้าสิบ
ค่ะ
นะครับตัวเลนส์ fix เนี่ยอย่างตัวนี้ สามสิบห้าคูณหนึ่งจุดห้า เข้าไปก็จะประมาณ ห้าสิบมิลนะฮะ
ห้าสิบอืม
ใน ทฤษฎีการถ่ายภาพเนี่ยเราจะถือว่าเลนส์ห้าสิบมิลเนี่ยเป็นเลนส์ standard นะฮะก็คือเอาไว้ถ่ายทั่วๆไปติดกล้องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครอยากได้เลนส์ตัวที่สองตัวเริ่มต้นเนี่ยช่วง
อืม
สามสิบห้า ก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ก็ระยะประมาณตาคนเห็นน่ะเนาะ
ใช่ระยะประมาณตาคนเห็นนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเลนส์สามสิบห้า โอเคเลนส์ fix กับเลนส์ซูมเนี่ยทีนี้บางคนก็จะถามว่าอ่ะแล้วตัวไหนมันดีกว่านะฮะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับข้อดีของเลนส์
อืม
fix เนี่ยน้องแอร์คือเลนส์ fix เนี่ยภาพจะคม เพราะเขาออกแบบมาใช่เขาออกแบบมาให้มัน
สวยกว่า
คมที่สุดที่ทางยาวโฟกัสตรงนั้น นะฮะ
อืม
สามสิบห้า ออกมาก็คือคมที่สุดที่ สามสิบห้า ในขณะที่ว่าอย่างตัว สิบหก ห้าสิบ เนี่ย มันเป็นไปได้ยากที่จะให้ภาพเนี่ยมันคมชัดตั้งแต่ สิบหก ถึง ห้าสิบ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะความคมชัดของภาพเนี่ยตั้งแต่ สิบหก ถึง ห้าสิบ เนี่ยมันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
มันจะมีช่วงบางช่วงเท่านั้นเองที่ว่ามันจะคม peak ที่สุด และที่เหลือเนี่ยก็จะ vary ไปคุณภาพก็จะ drop ลงไปนิดหน่อย อันนั้นคือเลนส์ซูม เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอยากได้คมชัดที่สุดใช้เลนส์ fix แต่ถ้าบอกว่าอยากได้ความคล่องตัวเลนส์ซูมเป็นทางเลือกที่ดี นะฮะอันนี้คือเรื่องของตัวเลนส์กับทางยาวโฟกัสเนี่ยนะฮะเขาเขียนอยู่ที่ตัวเลนส์อยู่แล้ว
อืม
แต่เลขที่มันต่อจากทางยาวโฟกัสก็คือเลขของรูรับแสงนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ
สามจุดห้าห้าจุดหก
อ่านะฮะก็คือเลนส์ตัวนี้เนี่ยค่า f ของเขาเนี่ยมันจะเป็น สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ถ้าเป็นเลนส์ซูมเนี่ยไอ้ค่า f หรือค่าที่มันเขียนตัวเลขต่อเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสองเลขนะฮะก็คือ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก แบบนี้ตัวอย่าง ถามว่าเขาบอกอะไร
ค่ะ
สามจุดห้า เนี่ยหมายความว่าตัวเลนส์ตัวนี้ถ้าคุณไม่ได้ซูมเลยนะครับ wide สุดที่ สิบหก มิลเนี่ย
อืมฮึ
ค่ารูรับแสงกว้างสุดที่เปิดได้ก็คือ f สามจุดห้า
ก็คือสิบหกสามจุดห้า
อ่าใช่ แต่ถ้าเราซูมสุดไปที่
อืม
ห้าสิบ
ค่ะ
ค่ารูรับแสง ที่เปิดกว้างสุด ที่เราจะเปิดได้ก็คือ ห้าจุดหก
ห้าจุดหก
นะฮะมันจะเป็นค่า f ที่เราเรียกว่า
อ๋ อ
f vary นะครับเลนส์ซูมทั่วไปจะเป็น f แบบนี้ แต่มันจะมีเลนส์ซูมอีกประเภทหนึ่งที่เป็นเลนส์ซูมที่เขาเรียกว่าค่ารูรับแสงเป็นค่า f constant
ก็คือที่มันมีเลขเดียวใช่ไหมอืม
ใช่นะครับ ไปดูสเปคเนี่ยก็จะมีอย่างพวกเลนส์สิบหก ห้าสิบห้า f สองจุดแปด แบบเนี้ย
อ่า
นะฮะ มันก็จะเป็นเลขเลขเดียว หมาย
คือเราเลือก F ได้ว่างั้นเถอะ
คือหมายความว่าถ้าเราซูมหรือเราถ่ายที่ตรง สิบหก มิล หรือเราถ่ายที่ ห้าสิบ มิลนะฮะหรือ
อืม
ห้าสิบห้า มิลคือสุดของเขาเนี่ย
ค่ะ
ค่ารูรับแสงกว้างสุดที่เราเปิดได้ก็คือยังเป็น เอฟ สองจุดแปด อยู่
อ๋อได้ F กว้างทุกช่วงความยาวระยะเลย
ใช่นะฮะแต่อันนี้เนี่ยก็คือมันก็จะ vary ไป
ค่ะ
ถ้าเราซูมไปค่า F มันก็จะหรี่ลงมาเรื่อยๆนะฮะ
อ่าค่ะ
แต่ถ้าเป็นเลนส์ fix แบบนี้ค่าค่าทางยาวโฟกัสก็ค่าเดียวอยู่แล้ว ค่ารูรับแสงก็เลยมีค่าเดียวเหมือนกัน
อืม เหมือนสามจุดห้าหนึ่งจุดสี่มันเลยมีตัวเดียวเนาะ
ใช่ มันเลยมีตัวเลขตัวเดียว
อืม
แล้วก็สังเกตนะ อย่างไอตัวเนี้ยมันจะเป็น สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก แต่ตัวเนี้ยจะเป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่
เลขเดียว
เลขเดียวนะฮะแล้วเลขมันจะน้อยกว่า
อืม ค่ะก็คือรูรับแสงกว้างกว่า
ใช่คือเลขยิ่งน้อยเนี่ย
อืม
รูรับแสงจะยิ่งกว้าง เลนส์จะยิ่งสว่าง ข้อดีของเลนส์ที่มีค่า F หรือค่ารูรับแสงน้อยๆเนี่ยนะฮะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของเลนส์มันสว่างกว่านะฮะภาษาถ่ายภาพจะเรียกว่าเลนส์สว่าง
อ่า
พอเลนส์สว่างเนี่ยเราถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีกว่า
อืม
นะครับ กับอีกอย่างก็คือ ค่ารูรับแสงยิ่งเลขน้อยเท่าไหร่องค์ ค่ารูรับแสงยิ่งเลขน้อยเท่าไหร่ ฉากหลังจะยิ่งเบลอมากขึ้น
หน้าชัดหลังเบลอได้มากอื่
ใช เพราะฉะนั้นเราสามารถจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ง่ายกว่านะฮะ
ม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบของตัวเลนส์ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเลนส์ฟูจิเขาจะมีโค้ดตามมาด้วยนะครับ ถ้าเราจะอ่านที่ตัวเลนส์เนี่ยนะฮะ อย่างอันเนี้ยนะครับก็จะมีเขียนเป็น อี บี ซี นะฮะ อี บี ซี เนี่ยก็จะเป็นสูตร coating ของเขา นะฮะ ซึ่งการเคลือบผิวเลนส์ของเลนส์แต่ละตัวก็จะมีเทคโนโลยีที่ต่างกัน แต่ว่ารหัสหลักๆที่เราจะเจอเนี่ยนะครับ เวลาที่เราซื้อเลนส์ของฟูจินะครับ ก็จะมีอย่างอ่ะดูตัวนี้ดีกว่านะฮะ ตัวนี้นะครับ สิบหก ห้าสิบ แต่ก่อนข้างหน้าเนี่ยเขาจะเขียนเป็น เอ็กซ์ ซี
อี บี ซี เอ็กซ์ สี่
อ่ะนะฮะ
ค่ะ
ตัว เอ็กซ์ ซี เนี่ยหมายถึงอะไร เอ็กซ์ ซี เนี่ยหมายถึงเป็นเลนส์เกรดเริ่มต้นนะฮะ ตัวเลนส์ที่เป็น เอ็กซ์ ซี เนี่ยราคาจะไม่สูง
อ๋อ
ตัว mount lens จะเป็นพลาสติกนะฮะ ก็เพื่อที่จะลดราคาลงนะครับ ลดราคาของตัวเลนส์ลง ส่วนอีกซีรีส์หนึ่งของเขาก็จะมีเลนส์ที่เป็นเลนส์ เอ็กซ์ เอฟ นะฮะ
ค่ะ
ตัวเลนส์ เอ็กซ์ เอฟ เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ที่ mount lens จะเป็นโลหะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ
วัสดุดีขึ้น
วัสดุดีขึ้นตัวเลนส์นะฮะ
อืม
ก็เลือกใช้กันได้ แล้วก็กับเลนส์บางตัวเนี่ยนะครับน้องแอร์จะมีแหวนปรับรูรับแสงอยู่ที่ตัวเลนส์
ค่ะ
นะฮะ รหัสของเลนส์ที่มันมีแหวนปรับรูรับแสงเนี่ยก็จะใส่ตัว R ห้อยท้ายมาด้วย ก็คือคำว่า ring ตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวไหนที่มันมีตัว
อืม
R อยู่ที่ตัวกล่องหรืออยู่ที่ชื่อของเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เลนส์ตัวนั้นเนี่ยจะมีแหวนสำหรับปรับรูแสงมา
อ่าหมุนกึกๆได้ตรงนี้
ใช่ หมุนปรับกึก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 อย่างนี้ได้นะฮะ
อืม
แล้วก็เลนส์บางตัวเนี่ยมันจะมีเขียนเป็นรหัส แอล เอ็ม แอล เอ็ม ของ Fuji เนี่ยก็คือเลนส์ที่มันมี linear motor จะเป็นมอเตอร์ที่สามารถที่จะปรับโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็เงียบนะฮะ
อืม
กับอีกหนึ่งรหัสที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือพวกเลนส์ที่ลงท้ายด้วย โอ ไอ เอส
อ่าใช่ใช่
อ่า โอ ไอ เอส เนี่ยก็คือ Optical Image Stabilizer นะฮะ ก็คือเลนส์ตัวนั้นจะมีระบบกันสั่นด้วย แล้วก็อีกหนึ่งรหัสนะฮะที่อาจจะเห็นบ้างในพวกเลนส์ที่ราคาสูงหน่อย
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู อาร์ นะฮะ ตัว ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยก็คือ Weather Resistant ถ้าเลนส์ที่มี ดับเบิลยู อาร์ ห้อยมาด้วยเนี่ย หมายความว่าตัวเลนส์ตัวนั้นจะกันละอองน้ำกันฝุ่นได้ คือซีลทนสภาพอากาศ
จุ่มได้ไหม
จุ่มจุ่มไม่ได้
ไม่ได้นะ
<laughs> จุ่มไม่ได้นะครับ ก็อย่างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นเลนส์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราดูที่รหัสของเขานะครับ
อืม
ยกตัวอย่างนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ เอ็กซ์ เอฟ แล้วก็ ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นก็คือทางยาวโฟกัสเลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ซูม ตั้งแต่ ห้าสิบ ทางยาวโฟกัส ห้าสิบ มิลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลนะฮะ แล้วก็ค่า F ของเขาเนี่ยมันจะเป็น F สองจุดแปด ตลอดช่วงนะครับ มีค่า F ค่าตัวเดียวนะฮะสองจุดแปดตัวเดียวก็คือเราจะเรียกว่าเป็น
ตัวเดียวอืม
F สองจุดแปด ตลอดช่วง แล้วก็เขามีตัว R มาด้วยนะฮะ รหัส R ก็
ลิง
ring ก็คืออันนี้จะมีแหวนนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับเขาจะเขียนว่า แอล เอ็ม ก็คือ
ค่ะ
linear motor นะฮะ
ลีเนียมอเตอร์
เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้ก็จะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนโฟกัสเนี่ยแบบ linear motor แล้วก็เขามี โอ ไอ เอส
กันสั่น
กันสั่นนะฮะ แล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ก็คือ weather resistant
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างพวกเลนส์ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่ใส่นามสกุลห้อยท้ายมาครบเลยทีเดียวนะครับ
ครบเลย อืม
อันนี้ก็เป็นเลนส์จริงๆเนี่ยถ้าเป็นช่วงทางยาวโฟกัสแบบนี้เราจะเรียกเลนส์ telephoto นะฮะ โอเค ต่อมานะครับจะมีบางคนก็จะบอกว่าถ้าไม่อยากใช้เลนส์ฟูจิล่ะนะอย่างน้องแอร์เองเนี่ยก็เห็นมีอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เลนส์ส่วนตัวของน้องแอร์ก็เลยนะ
<laughs> ค่ะ
นะฮะเป็นเลนส์ Voigtlander นะครับที่เป็น M mount นะฮะตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็น M mount ก็คือเป็นเมาส์ของ Leica M ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฮะแล้วยังไงครับน้องแอร์เวลาเอามาใช้
ก็เราเสียบตรงๆไม่ได้กับฟูจิเนาะเพราะฟูจิคือเมาส์
อ่า
X
ใช่เป็น X mount Fuji เนี่ยจะเรียกว่าเป็น
อ่า
system ของ X mount เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไง
ต้องมีอะแดปเตอร์เลยแปลงจากเมาส์ M ตัวนี้ของเลนค่ะไปใส่
อ่า
X เมาส์ของตัวกล้อง
นะฮะก็คืออะแดปเตอร์อะแดปเตอร์จะเป็นตัวนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ใหญ่ถอดให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ของเขาก็จะเป็นแหวนนะฮะมีหลายแบบอะแดปเตอร์เนี่ยคือเราจะเอาเลนส์อะไรมาใส่อย่างจะเอาเลนส์พวก
อือฮึ
Canon Nikon นะฮะ
ค่ะ
เอามาใส่กับกล้องฟูจิของเราเนี่ยก็ใช้อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยแต่ว่าเราก็ตอนซื้อเราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าเราจะเอาไปใช้กับเลนส์อะไรนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าอย่างตัวนี้
อือฮึ อ่า
M mount แล้วจะไปเอาเมาส์ Nikon มาใส่ก็ใส่กันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องเลือกว่าจะใช้อะแดปเตอร์ของเลนส์อะไรนะครับทีนี้เวลาที่เราใช้พวกเลนส์มือหมุนแบบนี้นะฮะอย่างแรกก็คือว่าระบบ
ไม่ได้ ค่ะ
auto focus ก็จะไม่ทำงานละ นะฮะเราจะต้องหมุน manual focus เองใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้กับเลนส์พวกนี้หรืออย่างบางคนไปซื้ออะแดปเตอร์มาเสร็จปุ๊บอ้าวทำไมกดชัตเตอร์ไม่ลง วิธีตั้งเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเข้าไปที่ตัวกล้องก่อนนะครับ แล้วก็กดเมนูเข้าไปรูปกล้องเบอร์สี่น้องแอร์
เบอร์ C
อ่านะครับเขาจะมีตรงที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
Shoot without lens
อ่าอันแรกเลย
นะฮะตัวนี้เนี่ยใช่อันแรกเลย โดยปกติกล้องถ้ามาจากบริษัทหรือว่าแกะกล่องมาเนี่ย default ของมันจะเป็นค่า off ก็คือมันจะปิดเอาไว้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเลนส์หรือเราต่อผ่านอะแดปเตอร์
ค่ะ
กล้องจะมองไม่เห็นเลนส์เพราะว่ากล้องไม่รู้จักกับเลนส์ละนะฮะเราจะกดชัตเตอร์ไม่ลง
อืม
เราก็ต้องเข้ามาตั้งค่าตัวเนี้ยให้มันเป็น on เอาไว้ เพื่อที่เราจะสามารถจะกดชัตเตอร์ได้ถึงแม้จะไม่มีเลนส์หรือถึงแม้กล้องจะมองไม่เห็นเลนส์ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าเปิด
ค่ะ อืมค่ะ
on ทิ้งเอาไว้เลยฮะไม่เป็นไรยังไงเนี่ยเราใส่เลนส์ไม่ใส่เลนส์กล้องเราก็จะกดชัตเตอร์ลงมาได้
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าถ้าในกรณีที่เราต้องการจะไปใช้กับพวกเลนส์ manual ครับ
อ่ะพี่ใหญ่คะเคยเห็นที่เขาถ่ายกันแล้วมีเส้นๆเอาไว้บอก
ครับผมฮะ
รูปอะค่ะ ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เส้นเส้นคือ grid line ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่กรีดลายกรีดลาย
อ่านะฮะอันเนี้ยที่มันเป็นเส้นตารางแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ปกติเนี่ยเวลาที่เราจะเปิดตัว guideline หรือ grid line ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราจะเข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็เขาจะมีในส่วนของ
ค่ะ
Setup ก็คือเป็นประแจเบอร์หนึ่งเนี่ยน้องแอร์นะฮะพอเข้ามาตรงนี้นะฮะรูปประแจเบอร์หนึ่งแล้วก็เลือกเป็น
อ่ารูปประแจอือฮึ
Screen Setup
ค่ะ
ใน Screen Setup เนี่ยจะเป็นเมนูเกี่ยวกับการตั้งค่าตัวกล้องนะฮะอย่างแรกในเมนูแรกที่เราจะเจอก็คือ Image Display ซึ่งถ้าใครไม่เปิดพี่ใหญ่แนะนำว่าเปิดทิ้งเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่า default ของตัวกล้องมาเนี่ยเขาจะเป็น off คือ Image Display เนี่ยจะเป็นเมนูที่เราถ่ายภาพเสร็จแล้วจะให้กล้องเนี่ยเขาโชว์ภาพขึ้นมาไหม
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยค่า default ของเขามาจะเป็นค่า off มันจะปิดไว้
ค่ะ คือไม่โชว์
เราถ่ายภาพใช่ไม่โชว์เราก็ต้องมากด play อีกทีเพื่อที่จะดูภาพ
อือฮึ อ๋อค่ะ
นะครับก็สั่งเปิดไว้ก็ได้ปกติเนี่ยมันจะมีเป็น ศูนย์จุดห้า วินาที คือจะให้โชว์แค่
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า วินาที หรือว่าจะให้โชว์ที่ หนึ่งจุดห้า วินาที หรือถ้าเป็น continuous ก็คือโชว์ไว้ค้างอยู่ตลอดเวลาจนกว่าเราจะแตะชัตเตอร์ครึ่งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เขาก็จะกลับไปโหมดถ่ายภาพให้ แต่ว่าปกติพี่ใหญ่ก็ใช้เป็น
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า วินาทีนี่แหละกำลังสวยแล้วนะครับ แล้วก็เมนูอันต่อมาอันนี้นะฮะชื่อยาวเหยียดมากเลย Preview Exposure in Manual Mode คือถ้าตัวเนี้ยเราเปิด on เอาไว้เวลาที่เราถ่าย manual นะฮะกล้องเนี่ยมันจะปรับความมืดความสว่างให้ตามค่าที่เราตั้งค่าของตัวกล้องเอาไว้ คืออย่างสมมติเราตั้งค่าภาพเป็น under
อือฮึ
กล้องก็จะมืดลงไป นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราตั้งค่าเป็น over กล้องก็จะปรับหน้าจอให้มันสว่าง ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็จะสว่างขึ้นมานะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยปกติพี่แนะนำว่าเปิด
อ๋อ
on เอาไว้ดีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมนูอันเนี้ยมันเอาไว้ในกรณีที่ว่าอย่างบางทีเราใช้งานคู่กับแฟลช
อือฮึ
นะฮะ เรามีแสงแฟลชเนี่ยเราไม่ต้องการใช้ speed shutter ต่ำหรือว่าเราต้องการใช้รูแสงแคบ เพื่อจะคุมตัวแสงแฟลชนะฮะ แล้วภาพเนี่ยถ้าเราเปิด on ตรงนี้มันก็จะมืด
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่าเวลาเรามองภาพเนี่ยแสงแฟลชมันไม่เข้ามาโชว์ด้วย นะฮะ
อ๋อ
อ่า เราก็ตั้งตัวนี้เป็น off
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยกล้องก็จะปรับหน้าจอให้อยู่สว่างตลอดเวลา คือเอฟเฟกของการตั้งค่าของตัวกล้องเนี่ยจะไม่เห็น
อืม ค่ะ
นะฮะ ก็สามารถเลือกปรับได้ว่าจะใช้เป็น on หรือเป็น off แต่ปกติพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าตั้งเป็น on เอาไว้ อันต่อมาก็จะมีพวก แอล ซี ดี brightness คือเราสามารถปรับความสว่างหน้าจอได้ใช่
สว่างหน้าจออือฮึ
อันนี้นะฮะตัว แอล ซี ดี Color เนี่ยเราสามารถจะปรับเฉดสีของหน้าจอได้
ค่ะ
นะฮะอยากให้สีเนี่ยมันดูเฉดสว่างสดใสหรือว่าอิ่มตัวแค่ไหนเราก็ปรับจากตรงนี้นะครับ
อ่า อืม
แล้วก็อันนี้ Preview Picture Effect นะฮะ
ค่ะ
Preview Picture Effect เนี่ยจะแสดงเอฟเฟกของภาพที่เราตั้ง นะฮะอย่างเมื่อกี้เนี่ยอันแรกเนี่ยมันจะเป็นค่า exposure
อือฮึ
นะครับอันนั้นแสดงความมืดความสว่างของค่าแสงที่เราตั้งเอาไว้
ค่ะ
แต่ตัว Picture Effect เนี่ยจะแสดงพวกเอฟเฟกของภาพอย่างเช่นการตั้งค่า white balance หรือว่าการตั้งค่าพวก film simulation
อ่า
นะฮะถ้าเราเปิด on ตัวนี้เนี่ยเราตั้ง film simulation แบบไหนหน้าจอก็จะแสดงแบบนั้น แต่ถ้าเราตั้ง off เอาไว้เนี่ยเราตั้งค่า film simulation ไปเนี่ยหน้าจอจะไม่แสดงจะไปแสดงอีกทีตอน
เห็นแล้วถ่ายแล้วอือฮึ
เห็นแล้วถ่ายแล้วนะฮะอันนี้แล้วก็อันต่อมานะฮะ framing guideline อันนี้แหละที่เมื่อกี้ น้องแอร์ถาม
อ่า
นะฮะว่าเราจะเปิดยังไง
ค่ะ
ก็อย่างแรกเนี่ยเรามาเลือกตรงนี้ก่อนครับว่าอยากได้ตัว guideline หรือ grid line เนี่ยให้มันเป็นลักษณะแบบไหน ซึ่งตัว เอ็กซ์ เอ สาม เนี่ยจะมี สาม แบบให้เลือก
ค่ะ
จะมีเป็น grid line เก้า ช่องนะครับ ก็คือเป็น rule of third อะนะฮะ
อือฮึ อ่า
ปกติก็แนะนำว่าเปิดอันเนี้ย work ดีนะครับหรืออยากได้ละเอียดขึ้นก็จะเป็น
ปกติอือฮึ
grid ยี่สิบสี่ นะครับ
ย่อยลงไปอีก
ใช่เส้นก็จะละเอียดมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกอันจะเป็น เอช ดี Framing อันนี้เนี่ยจะเป็นสเกลสิบหกต่อเก้า มาให้เป็นเส้นไกด์สิบหกต่อเก้า มาให้
อ๋อ
นะฮะเอาไว้เวลาที่เราถ่ายวิดีโอใช่
วิดีโออืม
หรือว่าเราถ่ายภาพแล้วเผื่อจะเอาภาพไปเป็น cover ของ YouTube อะไรแบบเนี้ยนะฮะก็เป็นไกด์สิบหกต่อเก้า
ค่ะ
มาให้นะครับ แล้วก็เมนูอันต่อมาน้องแอร์ก็จะเป็น Auto Rotate Playback นะครับ พี บี เนี่ย ปกติถ้าเราเปิด on เอาไว้เวลาที่เราถ่ายภาพแนวตั้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วมาดูภาพแนวนอนเนี่ยกล้องมันจะกลับภาพมาให้เป็นแนวตั้งแบบเนี้ย
อืมพลิกภาพให้เลย
นะครับ ใช่มันจะพลิกภาพให้แต่ว่าปกติเนี่ยถ้าส่วนตัวพี่ใหญ่พี่ใหญ่ชอบปิดเอาไว้เพราะว่าเวลาที่เราเอามาเป็นภาพแนวตั้งอยู่กลางจอแบบเนี้ย
ค่ะ
ภาพมันจะเล็กลง
อืมไม่เต็มตาอืม
นะฮะมันจะดูไม่เต็มจอใช่ มันจะดูไม่เต็มตานะฮะก็จะเปิดหรือจะปิดก็ได้ อันนี้อยู่ที่ความชอบ แต่ว่าปกติพี่ใหญ่แนะนำว่าปิดเอาไว้เพราะปิดเอาไว้เนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพแนวตั้งมามาดูเนี่ยภาพมันก็ยังแสดงเป็นแนวตั้ง
ค่ะ
แล้วก็จะเต็มจออยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ Focus Check on ถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้ on เนี่ยนะฮะเวลาที่เราใช้ manual focus น้องแอร์
ค่ะ
เราหมุนที่แหวนโฟกัสตรงเนี้ยนะฮะ
อืม
กล้องจะขยายจุดโฟกัสขึ้นมาให้เองโดยอัตโนมัติเลย
อ่า
เอาไว้เวลาที่เราหมุน manual focus แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าภาพเนี่ยมันชัดหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะก็จะง่ายขึ้นนะครับสะดวกมากขึ้น แล้วก็เมนูอันต่อมานะครับก็คือ Focus Scale Unit ก็เลือกได้ว่าไอ้หน่วยโฟกัสเนี่ยอยากจะให้มันเป็นฟุตหรือเป็นเมตรนะครับ
อืม
แล้วก็เมนูอันสุดท้ายในส่วนของ Screen Setup ก็คืออันเนี้ยสำคัญนะฮะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเปิด grid ขึ้นมาแล้วทำไมตัว grid line มันไม่โชว์นะครับเราจะต้องเข้ามาตั้งอยู่ในตัวนี้ครับ Display Custom Setting นะฮะเลือกเข้าไปเนี่ยมันจะมีเมนูให้เราติ๊กเลือกเลยว่าเราอยากจะให้มันโชว์ค่าอะไรบน
ค่ะ อ๋อ หน้าจอบ้างใช่ไหมอื่
หน้าจอ ใช นะฮะทีนี้เราก็ติ๊กได้ว่าเราจะให้มันแสดงค่าอะไรอยากจะเปิดตัว
ม
grid line หรือ guideline แล้วก็ติ๊กตัว grid line ให้มันแสดงหน้าจอขึ้นมา
ให้มันเป็นเครื่องหมายถูกก่อน
ใช่ครับผมนะฮะเท่านั้นเองก็จะเป็นการเซตหน้าจอของเรานะฮะต่อมาอีกอันหนึ่งที่พี่ใหญ่อยากแนะนำในการตั้งค่าตัวกล้องนะครับน้องแอร์ก็คือในเรื่องของการตั้ง
อ่าค่ะ ค่ะ
Save Data นะฮะการตั้งค่า Save Data เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเราเข้ามาดูกัน มันจะอยู่ในเมนูนะครับแล้วก็รูปประแจเบอร์สองน้องแอร์
เบอร์สอง
อ่านะฮะเบอร์สองมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมี Save Data Setup
ค่ะ
นะฮะเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับอันแรกเนี่ยมันจะมี Frame Number มันจะเขียนว่า count นะครับถ้าเราเข้าไปดูในเมนูเนี่ยมันจะมี continuous กับ
อืม
renew
อืม
ที่มันแตกต่างกันก็คือว่าถ้าเราตั้งเป็น continuous ชื่อไฟล์ที่เราถ่ายภาพเนี่ยเวลาที่เราถ่ายไปตัวกล้องจะนับชื่อไฟล์ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
นะฮะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสมมุติว่าการ์ดอันแรกเราถ่ายถึงรูปที่สิบ
ค่ะ
เราเอาการ์ดอีกอันหนึ่งใส่
อือฮึ
กล้องก็จะนับเป็นรูปที่สิบเอ็ดต่อชื่อไฟล์ก็จะ run ไปสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
อ๋อเออก็สะดวกดีนะ
นะฮะ ใช่นะครับแล้วก็แต่ว่าถ้ามันมีอีกอันหนึ่งก็คือ renew นะฮะ renew เนี่ยเวลาที่เราใส่การ์ดใหม่เข้าไปกล้องจะนับหนึ่งใหม่ทุกครั้ง
อืม
นะฮะกล้องก็จะนับชื่อไฟล์เนี่ยกลับไปที่ศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่งนะฮะ
อือฮะ
ปกติเนี่ยแบบที่น้องแอร์บอกเลยคือตั้ง continuous เนี่ยมันก็สะดวกดีเพราะว่ามันก็นับชื่อไฟล์ไปแล้วชื่อไฟล์จะไม่ซ้ำ
อ่า ค่ะ
นะฮะแต่มันจะมีปัญหาก็คือว่าถ้าชื่อไฟล์เนี่ยมัน run ไปถึง เก้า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  เมื่อไหร่คือสุด limit ของเขาละ
ค่ะ
เต็ม max ของเขาเขาจะขึ้นว่าเป็น file name full แล้วมันจะไม่สามารถที่จะถ่ายภาพได้
อืม
วิธีแก้ก็คือเราเข้ามาที่ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตั้งเป็น renew เอาการ์ดใหม่ใส่เข้าไปทีหนึ่งให้เขาถ่ายนับหนึ่งใหม่
นิวอืม ค่ะ
เท่านั้นเองก็จะสามารถที่จะใช้งานต่อได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าเวลาถ่ายถ่ายไปแล้วเอ๊ะทำไมกล้องมันไม่สามารถจะกดต่อได้นะครับก็เข้ามาตั้งค่าตรงนี้ ต่อมาอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจน้องแอร์ก็คืออันนี้ edit file name
ค่ะ
เราสามารถที่จะแก้ชื่อไฟล์ได้ด้วยนะฮะ
เฮ้ยได้ด้วยอืม
ซึ่งปกติเนี่ยมันเวลาที่เราถ่ายภาพถ้าเอามาเนี่ยนะฮะจากแกะกล่องมาเลยใส่การ์ดไป
อ่าค่ะ
ชื่อไฟล์ก็จะเป็นเนี่ยนะฮะ ดี เอส ซี เอฟ
อ่านึกออกนึกออกอืมชื่อยุ่งเหยิงนิดนึง
อ่านะชื่อ ชื่อยุ่งเหยิงนิดนึงยาวๆ ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะตั้งเป็นชื่อเราก็ได้นะครับ
เฮ้ยเก๋
ก็ใส่ชื่อเราไปคราวนี้เนี่ยไฟล์ภาพที่ถ่ายจากกล้องนี้ก็จะขึ้นชื่อด้วยชื่อของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะแอร์ศูนย์หนึ่งแอร์ศูนย์สองอ่ะ
อ่าอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งมันสามารถตั้งแยกได้ด้วยว่าจะเป็นไฟล์ เอส อาร์ จี บี เนี่ยให้เป็นชื่อไฟล์อะไร แล้วก็ Adobe อาร์ จี บี ให้เป็นชื่อไฟล์อะไรนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งปกติเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราจะใช้ตัว เอส อาร์ จี บี อยู่แล้วนะครับก็สามารถจะเข้ามาตั้งชื่อได้นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งของเขาก็คือในส่วนของ
อืม
Date Stamp ตรงนี้
ค่ะ
มีคนถามมาเยอะน้องแอร์ว่าเกิดอยากได้วันที่พิมพ์ลงไปอยู่ในในภาพทำยังไง เอ็กซ์เอ
อ่า
สาม ทำได้ไหมก็คือเข้ามาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็ตั้งตัว Date Stamp เนี่ยนะฮะให้มันเป็น
อือฮึ
on ขึ้นมา เราเลือกได้ด้วยว่าจะให้มันเป็น date แล้วก็ time ก็คือพิมพ์ทั้งวันที่แล้วก็เวลา
แล้วก็เวลาอ่า
หรือจะเป็น date อย่างเดียววันที่อย่างเดียวนะฮะตรงนี้เราก็สามารถจะตั้งได้
วันที่อย่างเดียว
อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของตัว Screen Setup นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้อยากแนะนำเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการใช้งานก็คือในส่วนของที่เรียกว่าเป็น power management คือตัวกล้องเนี่ยนะฮะเราสามารถจะจัดการกำลังไฟของเขาได้นะครับ ก็การตั้งค่า power management เนี่ยแน่นอนเมนูประแจเบอร์ สอง เหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ power management ในนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราตั้งอยู่ สอง อัน อันแรกก็จะเป็น auto power off นะฮะซึ่งเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้กล้องเราเนี่ยหลับโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยน้องแอร์ในกี่นาทีนะฮะก็มีให้เลือกว่าจะเป็น
อ่า
สอง นาทีหรือ ห้า นาที
เป็นการประหยัดพลังงาน
ใช่ คือบางทีเราเผลอเปิดกล้องทิ้งเอาไว้เดินเที่ยวอะไรแบบเนี้ยนะฮะกับ off ไปเลยก็ได้ อันนี้กล้องก็จะไม่หลับเลยจะเปิดเอาไว้อยู่ตลอดเวลานะฮะเราตั้งตรงนี้ได้ แล้วก็ในกรณีที่ว่ากล้องเขาหลับไปนะ ปกติน้องแอร์ทำไง
เปิดใหม่
เปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่นะฮะ
ใช่ใช่
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีอีกวิธีก็คือการกดชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งค้างเอาไว้
อ๋อเหรอคะ
นะฮะแล้วเขาจะตื่นขึ้นมาให้
โอ
นะครับ
้
ก็ไม่ต้องปิดเปิดใหม่ก็ได้นะ แต่ปกติพี่ใหญ่ก็ประจำอ่ะปิดเปิดใหม่ นะฮะได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ กับอีกอันหนึ่งใน power management เนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของการตั้งค่า ตัว high performance นะฮะตัวเนี้ยเราตั้งเป็น on กับ off ได้ ถ้าเราตั้งเป็น on เนี่ยกล้องจะโฟกัสเร็วขึ้น หน้าจอจะสว่างขึ้นนะฮะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะกินแบตเตอรี่มากขึ้นนะฮะถ้าอยาก save แบตก็มาตั้งตรงนี้เป็น
อืม
off ไว้ แต่ว่าถ้าอยากใช้ performance เต็มๆของตัวกล้องเนี่ยตั้งไว้ตรงนี้เป็น on ก็ได้ ทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นการใช้งานเจ้าตัวกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ เอ สาม ยากไหม
ไม่อยาก
ไม่ยากนะ <laughs> ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยนะฮะคอมเมนต์เอาไว้ก็ได้ หรือว่าเข้าไปโพสต์ที่ Facebook Fanpage นะครับ
Tech Chill
Tech Chill นะฮะส่งข้อความมาก็ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ครับผมพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วยังไงครับน้องแอร์เวลาเอามาใช้
ก็เราเสียบตรงๆไม่ได้กับฟูจิเนาะเพราะฟูจิคือเมาส์
อ่า
X
ใช่เป็น X mount Fuji เนี่ยจะเรียกว่าเป็น
อ่า
system ของ X mount
ค่ะ
นะฮะอ่าแล้วเราทำยังไง
ต้องมีอะแดปเตอร์แปลงจากเมาส์ M ไปใส่เมาส์
อืม
X ของฟูจิค่ะ
นะฮะ
<laughs>
ก็เล่นเปีย
Hey, man.
ชิว
อันนี้เรื่องของ setup หน้าจอนะครับ
อืมฮึ
ห้าสี่สาม
เอาเลยเหรอ
<laughs>
<laughs>